สวัสดีครับวันนี้จะพามา modify นะครับ มาโมขาตัวซาซาบินะครับ อันนี้คือซาซาบิตัวท่อนล่างนะครับที่เป็น เอช จี ยู ซี นะครับ ขามันจะแบบเวลาเราขยับอย่างเงี้ย ขยับใช่ไหมครับ เอียงหน่อยจัดท่าปุ๊บปั๊บขยับกลับไปกลับมานะครับ ขาหลุดง่ายมากนะครับ เพราะว่าแกนหัวตรงนี้มันจะใหญ่นะครับ แล้วก็ จอยตรงนี้มันมันจะตื้นมากนะครับ จอยเดี๋ยวผมจิ้มให้ดู จอยตรงนี้ตื้นมากนะครับ วิธีการที่เราจะแก้นะครับ เราจะทำการถอด ถอดตัวครอบจอยออกนะครับ แล้วก็ระเบิดจอยเพื่อให้แกนขามันทะลุได้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ อย่างแรกสุดเราจะขยับพวกที่ไม่เกี่ยวข้องออกก่อนนะครับ โต๊ะรกมากนะครับ แล้วก็ ดึงหัวเข่าออกนะครับ เอาขาไปพักนะครับ เราต้องดึงตัวครอบจอยออก ตัวนี้จะแน่นมากนะครับบอกเลย จริงๆหากหากใครมีพวกที่หนีบอะครับ เอาเอาที่หนีบมาใช้ดีกว่า หรือหาอะไรมางัดดีกว่า โอ้ หักอะครับ ไขควงผมมาหัก แล้วก็แต่ฝาครอบหลุดนะ ไขควงหักแต่ฝาครอบหลุด ขอเก็บก่อน เราก็จะได้สองส่วนใช่ไหมครับ อันนี้ฝาครอบนะครับ นี่ฝาครอบ แล้วก็อันนี้จอยที่จะระเบิดนะครับ อ่า นี่จอยที่จะระเบิด เราจะทำการระเบิดจอยตรงนี้ ให้มันทะลุออกไปนะครับ ไขควงทำไงวะเนี่ย เก็บไว้ก่อนนะ เราก็จะเทียบดูว่าตัว หัวจอยมันเหมาะกับไขควงเบอร์อะไรนะครับ อันนี้หัวจอยนะครับ หัวที่จะมาประกบนะครับ มันจะเหมาะกับสว่านประมาณดอกเบอร์ห้านะครับ เราก็จัดการ จริงๆถ้าเกิดใครมีปากกาคีบชิ้นงานใช้ปากกาคีบชิ้นงานนะครับ เหมาะกว่า จากการระเบิดครับ ระวังมือด้วย เอ้า กล้องล้มกล้องล้ม sorry อ่า ก็ reverse กลับนะครับ เราก็จะระเบิดหัวจอยได้ประมาณนี้นะครับ เก็บเศษจอยออก แล้วก็ลองสวมดูเลยครับ อึ๊บ เข้าไปลูก เข้าไปลูก อุตส่าห์ระเบิดขนาดนี้แล้ว อ่า หัวจอยมันจะได้อย่างนี้เลยนะครับ เราก็จะได้ท่อนขาที่สามารถขยับได้อิสระนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีข้อเสียคือเราจะไม่สามารถใส่ ที่ครอบได้อีกแล้วนะครับ เนี่ย จะใส่ไม่ได้ละ คือถามว่าจริงๆอ่ะ ถ้าเราฝืนใส่ได้ไหม เรา เราฝืนใส่ได้นะ เราฝืนแบบถอดมาแล้วก็ใส่เข้าไป หรือยัดอย่างนี้เข้าไปเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าผลลัพธ์ที่ได้อะครับ มันก็จะกลายเป็นว่าตัว ตัวฝาครอบมันก็จะไปสีกับต้นขาตลอดเวลา ครับ ไหนๆก็สาธิตแล้วเดี๋ยวใส่ให้ดูเลย อึ๊บ อ่า จะเป็นลักษณะประมาณนี้ อ่า จากนั้น ถ้าเกิดจะใส่นะครับ เราก็ยัด ยัดเข้าไปเลย ฝืนยัดเข้าไปนะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมไม่แนะนำนะ เพราะว่ามันถูกซ่อนอยู่ข้างในอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เราก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรจากตรงท่อนนี้ ท่อนนี้อยู่แล้ว ยกเว้นกรณีเราแบบโชว์ขาขึ้นมาแบบเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะ นั้นค่อยว่ากัน นะครับ เดี๋ยวผมเอา โอ๊ย หล่นอีก ผมประกอบทีละส่วนก่อน เริ่มมึนละ โอเค กระโปรงข้างนะครับ เดี๋ยวปิดกระโปรงให้ดูนะครับ กรณีถ้า ถ้าเราปิดกระโปรงอย่างเงี้ย มันก็จะมองไม่เห็นละนะครับ ยกเว้นคนมาเปิดดูนั่นแหละ อ๋อ อย่างเงี้ยครับ มันก็จะแบบไม่เห็นละ ก็ถูกซ่อนอยู่ใต้กระโปรง เห็นปะ นะครับ อย่างเงี้ย ก็จะไม่เห็นละนะครับ ก็ ไอชิ้นส่วนใต้กระโปรงนี่ผมก็จะจับมาทำสีเหมือนกันนะ แต่เดี๋ยวค่อยว่ากัน นี่แก้ปัญหาเรื่องขาก่อน หงุดหงิดมาหลายวันแล้วกับขามันเนี่ย จัดท่าอะไรไม่ได้เลย ถ่ายอะไรก็ไม่ได้นะครับ อ่า นี่ ก็จะเป็นลักษณะนี้ นี่ใช่ไหม นี่คือชิ้นกระโปรงถูกไหม จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ขาก็จะขยับได้ละ แขนไว้ก่อน แล้วก็ทำการประกอบขาเข้าที่นะครับ อ่า เออ อีกข้างซิ ไหนดูซิ อ่า นะครับ เราจะได้ขาที่แบบว่างอได้แบบเต็มที่เลย นะครับ เนี่ย งอได้แบบเต็มที่ เต็มที่เท่า เท่า เท่าที่มันจะทำได้นะครับ ก็คือทำ ทำอย่างนี้ได้เลย จากที่เมื่อก่อนไม่เคยทำได้นะครับ แต่มันก็จะล้าๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวค่อยไปพอกพุทอันนี้พุกอันนี้เอา นะครับ แต่แค่แค่มันไม่หลุดออกมาผมก็แบบรู้สึกแบบเป็นบุญหัวละ แต่ก็ได้แบบประมาณนี้ขยับก็ขยับข้างได้นิดหน่อยไม่มากนะครับ หลุดยากขึ้น นี้เห็นไหม เนี่ยไม่หลุดละ เขย่าไม่หลุด ครั้งก่อนนี้เขย่าคือหลุดเลยแบบโอ้โหสงสารตัวเองมากซื้อมาได้ยังไง แค่จัดจัดท่าถ่ายรูปยังจะไม่ได้เลยนะครับ ตอนนั้นนะ ตอนนี้ก็ถือว่าโอเคขึ้นละ อ่ะดูทำขาตรงดิ พ่อหนุ่ม โอเค นะครับ คือตัวนี้โครงขามันก็แบบใหญ่อะไรดีอยู่แล้วนะ แต่ว่า ดันทำจอยมาประหลาดประหลาดนี่ผมผมหมายถึงบันไดนะ ทำจอยมาประหลาดประหลาดก็เลยแบบ มาแบบครึ่งๆกลางอ่ะ นะครับ อ่าได้เอาแค่แบบมันยืนได้โดยไม่โดยขาไม่หลุดนี่ผมก็ พอใจสุดๆละ เคยสอบถามในบอร์ดนะครับ มีเป็นกันหลายคนด้วยนะครับ บอร์ดไทย Gunpla อ่าครับอย่างเงี้ย ก็มองไม่เห็นเนาะเพราะมันเพราะไม่เห็นต้นขาที่ที่เราแบบไม่ได้ใช้นะครับ นี่ก็เอามายืน ต่อแขนให้เรียบร้อยนะครับ ซึ่งตัวนี้ยังยังทำไม่เสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวจะต้องมา ติดดีคอยนะครับ แล้วก็ ติดดีคอยแล้วก็อะไรวะลืม ติดดีคอยแล้วพ่น clear ทับนะครับ คิดอยู่ว่าจะเอา clear ด้านหรือว่า clear เงานะครับ แต่ตัวนี้แบบทำสีแบบไม่ไม่ค่อย complete ดีเท่าไหร่ คือทำแบบไม่เรียบร้อยเท่าไหร่ อาจจะจบที่ clear ด้านนะครับ clear ด้านมันจะปกปิดความแบบไม่สวยของสีนี่มากกว่า ส่วนตัวผมนะ อ่า แล้วก็ประกอบแขนให้เรียบร้อย ใส่จอยที่แขนให้สุด อ่า โอเคนะครับ เราก็จะได้เชนจูเวอร์ชั่นที่ สมบูรณ์สักที เนี่ย ขยับได้เหมือนที่คนอื่นเขาขยับกันได้สักทีนะครับ โพสท่าได้สักที อย่างเงี้ย ต้องโพสไงบ้างเนี่ย เนี่ย ก็จะขยับได้ละ โอ้โห ลากไปลากมาขาไม่พังเลย พอใจละนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมตัดต่อให้มันไวขึ้นนะครับ จริงก็ไม่มีอะไรมากเนาะ ใช้สว่านระเบิดช้อยแค่นั้นแหละ สว่านดอกผมผมใช้ดอกเบอร์ ห้ามิลนะครับ นี่ ใช้ดอกเบอร์เบอร์นี้ สว่านตัวนี้ใช้ดอกเบอร์ห้ามิลนะครับ ทะลวงจอยให้ทะลุเลย เพราะหัวมันลังไว้อยู่ละ ขอบคุณครับ ฝากติดตาม